โอเค สวัสดีครับทุกคน เออ เมื่อกี้ผมเพิ่งไปเล่น stage สอง สองของ chapter หนึ่งของ chapter สองมา คือผมก็ลืมอัดไว้นะ เออ อัดไว้แหละแต่ผมลบไปแล้ว เผลอลบไป ก็จะมันแต่มันก็เกี่ยวข้องกับพวกคุกกี้ผู้กล้าหาญนั้น ไปเจอคุกกี้นักแปลธาตุกับคุกกี้สาวอย่างผมไม่ได้อ่าน แต่ก็ แต่ก็ถ้าเกิด แต่ก็ทุกคนน่าจะรู้นะสำหรับผู้คนที่เคยเล่นคุกกี้รัน คุณก็จะรู้นะ ความรักเอาชนะความหนาวได้นะ ซึ่งผมก็ไปสุ่มมาได้คุกกี้ คุกกี้เอกน็อกมา ทำไง อ๋อ อ้าว เยเมื่อกี้อะไร โอเค แล้วก็วิ่งมาเยอะแล้ว เมื่อกี้แบบผมพลาดไปเลย จะบอกว่าเราต้องกดตาม เฮ้ย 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 โอเค ต้องกด กดตาม จำไว้ เราต้องกดตาม โอเค ผมต้องกดตามนะ โอเคนะ โอเค ก็กระโดด เฮ้ย พลาด โห พลาดไปเฉยเลย โอเคนะ กด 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 โอเค โอเค กดตามไป โอเคนะ ผมพลาดไปซะงั้นอะ พลาดไปเยอะเลย เฮ้ย เนี่ย กระโดดไม่ค่อยจะตรง โอ้โห คุกกี้ผู้กล้าหาญมันกระโดดจากไหนเนี่ย กระโดด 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 ต้องเก็บไปได้หนึ่งร้อยอันนะ แต่ผมคิดว่าผมทำน่าจะทำ mission fail แทนน่าจะ mission complete โอเคนะ เก็บออกไป โอเค ผมคิดว่าผมน่าจะพลาดแหละ เพราะแต่ก่อนตอนผมเล่น คือแต่ก่อนตอนที่ผมเล่น ผมก็เคยเล่นมาหลายครั้งแล้วแหละ แต่ว่า ตอนที่ผมเพิ่งเล่นครั้งแรกตอนที่มันมีเนื้อเรื่องให้ทำเนี่ย ตอนที่มันมีเนื้อเรื่อง chapter เลยนะ ตอนนั้นผมก็งงกันนะว่า เฮ้ย ทำไมกระโดดมันกระโดดแล้วก็ กระโดดได้มันตก กระโดดไม่ตรงครับ อืม ตอนนั้นแหละ แล้วผมก็งงว่าทำไมกระโดดไม่ กระโดดไม่เคยผ่านสักทีกระโดดไม่ ไม่ตรงอ่ะ โอเค ครูผมจะไม่พลาดกันแล้วนะ อ่านไปเอง โอเค เปิด ผ่านแล้ว อืม โอเคนะ โอ้โห คุกกี้ผู้กล้าหาญมา ความจริงใจน่ะ ยังไงก็รู้สึกดี แดง โอเค ก็ ต้องกระโดดเก็บ เก็บ เก็บ เก็บไป เก็บไปให้เยอะๆ โอเค ก็เก็บ สไลด์ กระโดด ขยายร่าง โอเคนะ ทำคะแนนไว้เยอะๆ เก็บไป พลาดเหรียญ โอเค ก็ กดกดกด กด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  กดกดกด เอ้เด็กน้อย เก็บไป แล้วตอนนี้ เก็บ เหรียญทอง อ๋อ เก็บเหรียญทอง เก็บเหรียญทองเข้าไปเฮ้ยพลาดไปเหรียญหนึ่ง เฮ้ย โอเค ก็ตรงไปเลย เกือบไม่ผ่านนะ ใกล้ตายแล้ว โอเค โอเคนะก็ เออ โชคดี เฮ้ย กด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  กดกดกด อืม ขอสูงแซ่เด็กน้อย โอเค ผมก็จะผ่านไปนะของขวัญ เอ้ย อ่ะ ผู้กล้าหาญมาเลย กล้าหาญมาเอง กระโดดไป กระโดดไป โอเคไปเลย โอเคก็ผ่านแล้วนะ จบไปสเตท ได้อะไรมาบ้าง คิว โอ เค แล้วก็ได้ คุกกี้ปากกาหามาเยอะเลยอืม แข็งแกร่งนะตอนนี้ การติดตั้ง ไพ่ผู้พิทักษ์ โอเค ไพ่ผู้พิทักษ์ ของใหม่อะเนี่ย แต่เพื่อ พลิกไพ่ สระสบายผู้พิทักษ์ โอ้ไพ่กีบุกาหาร โอเค มาเลยคุกกี้ผู้กล้าหาญ ใส่ไพ่ของนายไปเลย สร้างสะพานเมฆเพื่อช่วยปัดหลุม โอเค อัพเกราะได้แล้ว โอเค โอเค ดีเลยนะ ก็ เอ่อ ดูก่อน ต้องเลเวลสิบสองก่อน อืม โอเค มีอะไรบ้างใหม่ๆ กิล ขอ ขอเลือกกิลได้ท้ายแล้วกันนะ โอเค ก็ แล้วก็เล่นกันเลย ต้องใส่ของขวัญในถุงเท้าเอง ถึงจะมีความหมายนะ โอเค กด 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 โอเค กด กระโดด เก็บไป เก็บของขวัญได้ไป ถุงเท้าด้วย เก็บไปให้หมด เก็บเจลลี่สีชมพู อ้าว มันเปลี่ยนให้กลายเป็นดาวแล้ว เอามันเปลี่ยนให้เป็นดาวอีกหนึ่งอันเนี่ย โอ้โห เอ้ย โอเค กด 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 ก็เรียกถูกอันมาก เฮ้ย เอา ก็มาที่เปลี่ยนให้เป็นดาวหนึ่งอันน่ะเออ แล้วทีนี้มันเปลี่ยนให้เป็นดาวสองอันน่ะ เฮ้ย แต่ก็ช่างเถอะ โอเคเก็บ โอเค โอเคคุกกี้ซานต้าน่าจะเลือดน้อยไป เอาไปผมอยากอัพไม่หมดก็เลย อาจจะเป็นเพราะ ผมเพิ่งได้มันมา แล้วก็ไม่ได้อัพมันจน จนโหดเลยค่ะ เลือดมันก็เลยน้อย โอเคลูกพี่ไปแล้ว ลูกพี่ไปแล้วคุกกี้ผู้กล้าหาญ อ๋อใช้อย่างนี้ สำเร็จ Mission Complete โอเค ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ